สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกของมือวันที่ 22 เดือนตุลาคมนะคะ ปีพุทธศักราช 2567 นะคะ พี่น้องคะเมื่อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่วัดป่าอุดรนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ปู่เล่ามาบอกความฝันสู่ฟังนะคะ ซึ่งปู่เราเคยฝันแบบนี้แล้วก็งวดนั้นออกมาเป็น3ตัวตรงเลยนะคะ พี่น้องคะบัดนี้ปู่เราก็เลยมาฝันอีกรอบนึงฝันแบบเดียวกันลักษณะแบบเดียวกัน ต่างกันนิดนึงนะคะ พี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้ของปู่วัดป่าอุดรนะคะ ปู่เราสิฝันว่าจังไดนะคะ พี่น้องคะมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันผู้ค้ากราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่ <laughs> มาถามอีกด้วยค่ะปู่
กับปู่แบบ เป็นความฝันนั่นล่ะมีแต่เลขความฝันนั่นล่ะ
จ้า
เลขความฝันนั่นล่ะ
ค่ะ
ว่าสิบ่ฝันมันก็จะฝันอีกบัดนี้ฝันบัดนี้ฝันเป็นเรื่องนี่บัดนี้
ฝันเป็นเรื่องเลยบอกค่ะปู่บัดนี้
มันบ่เป็นเรื่องนั่นคือบ่เป็นโตแต่ว่าก็บ่เป็นโตแต่ว่าก็ เป็นแบบแปลได้อยู่นะ
ค่ะ
บางหนึ่งหันเพิ่นมาซิมเนาะ
ค่ะ
ก็เลขเพิ่นมาซิมนั่น แต่เก่านี่ มันสิยับแต้มเด้
ค่ะ
แต่ว่าผู้ว่านี่เอาคันแม่นนั่นก็มันเป็น747เนาะ
ค่ะ
อันที่เพิ่นซิมที่หูเม็ดเดียวไหม
แม่นค่ะปู่747ค่ะ
แต่มันโดยมากเพราะว่าเลขเดียวนี่มันมาแต่6นะผู้ว่าอาจารย์นั้นมันยับแต้มลงเอาเป็น นั่น46นำแน่นะ
โอ้ได้ค่ะปู่
เพราะว่ามัน47แล้วก็มันก็46นำของสินะ
ค่ะ
เพราะว่ายับแต้มเพราะว่า โดยมากก็มัน มาแรงอยู่นี่มีแต่6แม่นบ่ล่ะ
แม่นหกหลายงวดแล้วได้ค่ะปู่
เพราะจังว่ามีแต่6กับ6คนหวดใดก็มีแต่6กันซื้อเลขที่6นี่ ผู้ว่ามันสิบ่นั่นจะว่าผู้ยังว่าอยู่เอ๊ะเพิ่นคือว่าให้เป็น747นั่นล่ะ
อืมค่ะปู่
แต่ว่าปู่ก็เลยว่าเอาเป็น46ไปนำแน่ยับแต้มจังซี่นะ
ค่ะ
เพราะว่าเที่ยนั่นเพราะว่า6มันมาดีนะ
ค่ะ
มีแต่6กับ9แม่นบ่ล่ะงวดใดก็เลย
แม่นค่ะปู่
เป็นเลขความฝันปู่ก็ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ ฝันในเมื่อคืนแล้วว่าที่ว่าฝันก็คือยังฝันซะนี่
ค่ะ
แล้วเพิ่นมาให้เฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาให้มื้อใดเนาะก็เลย นั่นก็เลยก็ฝัน เมียกันก็โอ้ ฝันจำได้บัดนี้ซะเนาะ
ค่ะ
เลยฝันจำได้ก็เลย สิมาเว้าสู่ FC ฟังนี่ล่ะ
ค่ะ
FC เป็นฟังนี่ล่ะเพราะว่ามันเป็นความฝัน แต่ว่าผู้ฝันยามใดมันก็แม่นเด้ล่ะแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะปู่
มันก็เข้าสู่เที่ยนะฝันยามใดก็เดียวมันก็เพิ่นก็ให้กันก็บ่บางหลายดอกก็ถือว่านั่นก็เฮาก็ ติดตามผู้ใดก็เจ้าติดตามก็เจ้าสิรู้อยู่ดอกเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าผู้ฝันงวดใดมันก็เข้างวดนั้นอยู่นั่นแล้วก็แม่นพร้อมจังซี่แหม
โอ้อันปู่เว้าจั่งซี้เขาหน่อยก็เพิ่นออกแล้วเด้ค่ะปู่ อันมี FC ทางหนึ่ง เพิ่นก็โอนปัจจัยมาให้ปู่อยู่เดี๋ยวเขาหน่อยเข้าไปจั่งค่อยสิได้เอาให้ปู่นะคะเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ทางอัน นางรองนี่ล่ะค่ะถ้าเขาหน่อยจำบ่ผิด
สาธุสาธุผู้ใดเพิ่นได้นำปู่จังซั่นล่ะปู่เพิ่นมีดวงก็เลยนี่ล่ะคนเฮามันดวงบ่เท่ากันปู่เคยว่าอยู่
ค่ะ
อันผู้ใดติดตามผู้ใดนั่นก็ เขาเบิ่งก็คือมันบ่พลาดจักงวดนะก็ได้เข้าสู่งวดจุนนะ
ค่ะ
ถือว่าดวงเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ดีใจนำผู้เพิ่นได้จังซี่ล่ะนี่ก็ได้ ดีใจนำผู้เพิ่นได้นี่ก็ได้ผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานเนาะ
ค่ะปู่
ให้เพิ่นลูกโชคเพิ่นหมานอีกเด้อติดตามปู่ก็เลย
ค่ะ
เพิ่นมีโชคมีหมานอีกติดตามก็ได้ให้ได้หลายกว่าเก่าให้ร้อยเท่าพันเท่าพุ่นน่ะขึ้นไปหาเพิ่นก็ได้
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะปู่
ทานมาเท่าใดก็เลยเพิ่นถวายมาเท่าใดก็เลย
ค่ะ
ขึ้นย้อนขึ้นไปหาเพิ่นอีกร้อยเท่าพันเท่าพุ่นละ
ค่ะ
เขาเว้าเรื่องความฝันปู่วันนี้เนาะ
ได้ค่ะปู่คะ
ปู่ฝันเมื่อคืนนี่ แต่ว่าฝันขึ้นเลย จักสิไปไสดอกเองขี่สามล้อไหม
ค่ะ
ขี่สามล้อ ขี่สามล้อไปสามคน
ค่ะ
ที่แรก ปู่ก็บ่เป็นผู้ขับดอกก็จังนั่งเฮี้ยงๆกัน บ่มีผู้จับพวกอะไรเจ้าคนเนี่ยบ่มีผู้จับนั่นเจ้าคน ปล่อยไปเอ้า ผู้นั่งทักทางเลยว่าเอ้าคือบ่ขับแน่ว่าซั่นบอกปู่
ค่ะ
คือบ่ขับเอาแน่ว่าซั่นคือบ่จับเอาอั่น พวกอะไรมันแน่ว่าซั่น ปู่ก็เลยจับ เอา จับเอาผีมันนั่งอยู่กลางน่ะนั่งอยู่กลาง มันมีนั่งอยู่ข้างนั่งข้างสองคน ไปสามคน
ค่ะ
ไปสามคน ครับบ่รู้ว่าหม้องที่ไปดอกแต่ว่าแบบ ไปแล้วบัดนี้ไปแว่เขาชื่อจังเฮียนผู้หนึ่งมันเป็นต่อเทือกออกมา พอต่อเทือกออกมาก็เลยขี่เข้าไปจักสิไปธุระอิหยังก็บ่รู้คือกันแต่ว่าบัดไปแว่หันไปจอดหันนะ
ค่ะ
ไปจอดก็เลยเข้าไปจอดที่หม้องเทือกเพิ่น แล้วว่าถอยออกมาจักหน่อยจะเข้าไปใกล้เทือกเพิ่นหลายว่าซั่น บอกกัน
ค่ะ
เลยว่าถอยออกมาจักหน่อยว่าซั่น ถอยออกมาจักหน่อย จะเข้าไปใกล้เทือกเพิ่นหลายว่าซั่น
ค่ะ
นั่งสามล้อไปนำกันน่ะ ก็บ่ฝันหลายได้ฝันเท่านี้
อืม ค่ะปู่
ฝันจำได้พร้อมจังซี่ล่ะ
ค่ะ
คือฮอดผู้อัน ที่เขาเจ้าเอาเอิ้นเงินเข้าบัญชีนั่นล่ะ
ค่ะ
ฝันได้หน่อยส่ำนั้นล่ะคือฝันคือกันล่ะฝันลักษณะแบบนี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ฝันบ่หลาย ขี่รถสามล้อไปสามคน นี่ล่ะแต่ว่าผู้หนึ่งน่ะเป็นผู้เฒ่าเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะปู่
แต่ว่าผู้หนึ่งเป็นผู้เฒ่าผู้นั่งอยู่กลางนี่เป็นปู่เดี๋ยวทางข้างนี่จักเป็นผู้ใดจำหน้าเขาเจ้าบ่ได้
ค่ะ
จำหน้าบ่ได้ทั้งสองคนนั่นล่ะเพราะว่า แต่ว่าผู้นั่งอยู่ทางข้างนี่เป็นผู้เฒ่านั่งอยู่ทางข้างขวานี่
ค่ะ
นั่งอยู่ทางข้างขวานี่เป็นผู้เฒ่า แต่ว่าปู่ก็คือว่าบ่ตียากหรอกเพราะว่ามันไปสามคนแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เพราะว่านั่งอยู่ทางขวานี่ผู้เฒ่านี่มันเป็นเก้าอยู่แล้วนะผู้ว่าน่ะ
ค่ะ
ผู้เฒ่านี่เป็นเก้า แล้วก็ไปนำกันสามคน
ค่ะ
ปู่ก็เลยสิว่าตีเป็นสามจังซี่นะ
ค่ะ
สามล้อมันก็ล้อมันก็ศูนย์อยู่แล้วสามล้อก็เลยปู่เคยฝันเห็นสามล้อมันสิออก3003เนี่ย
ค่ะปู่
ปู่ ตีว่าจังซั่นน่ะสามล้อสามล้อสามล้อก็ปู่เคยฝันเห็นมันสิออก30เนี่ยสามล้อนี่
ค่ะ
ปู่ก็ จะตีจังซี่ล่ะแต่ว่า เพิ่นบ่ให้เป็นตัวแต่ว่าปู่ก็ว่ามันก็ตีง่ายๆนะซั่นนี่
ค่ะ
มันก็ตีบ่ ยากนะซั่นดอกเป็นตีลักษณะแบบนี้ซั่นดอก
ปู่ตีตัวใดนะคะปู่คะ
ผู้เฒ่านั่งอยู่ทางข้างนี่เป็นเก้า
ค่ะ
แล้วไปนำกันสามคนปู่ก็เลยตีว่าสามนะ
ค่ะ
แล้วก็ สามล้อนี่มันก็เป็นศูนย์อยู่แล้วนะ
ค่ะ
ก็เลยตีเป็น930
930ค่ะ
แต่ว่ามันก็ตรงกับเลขปู่ลงที่เลขอุโบสถเนาะ
ค่ะ
130รูปแม่นเนาะแม่นบ่
แม่นแม่นค่ะปู่
ตรงกันกับเลขกันนั่นปู่ว่าเอ้าก็มาตรงกันกับเลขลงอุโบสถแท้พระ ลงอุโบสถเป็น130รูปแม่
ค่ะ
ปู่ว่ามันเอามันมาตรงกันอยู่ทั่วนี่แต่ว่าพิจารณา เขาบ่เอาน้ำพระใส่เป็นเก่านะ
ค่ะ
คันเอาน้ำพระใส่เป็นเก่านี่มันสิเข้ากันเป๊ะเลย930เลยเด้
ค่ะ
นี่ล่ะคือเป็นเพิ่นสิมาย้ำให้เอาตัวเก่าใส่นี่บ่ซั่นนี่ปู่ว่า
ค่ะปู่
เพราะว่าเลข ฝันแบบมาเก็บวนเขาเลขทุ่มปูลงไปแหม
ค่ะ
นี่ล่ะคันแม่นมัน กะหันหัวไว้นำเด้อ เอาหันหัวไว้นำเพราะว่าอันเป็น930นี่มันก็ต้องมี630บ่6กับ9ตัวเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าปู่เคยเห็นฝันเคยเห็นลักษณะแบบนี้ล่ะเคยฝันเห็นสามล้อนี่แต่กี้ปู่ก็ฝันจะหลายปีแล้วล่ะ ฝันเห็นสามล้อปู่เคยดังขี่สามล้อ ออก530ตัวมันน่ะ
อืมค่ะปู่
ปู่เคยฝันเห็นปู่เอาน้ำปูใส่หมดนั้นปู่เอาน้ำปูใส่ปู่ดังไปผู้เดียว ปู่ถีบสามล้อ ปู่เลยเอาปูนั่งหา
ค่ะ
สามล้อมันก็ตกเป็น30มาสั่นปู่ว่าเข้าเต็มๆเลยทั้งสามตัวเลยมาสามตัวแบบตรงๆเลยนะ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้มันนั่งไปสามคนปู่ก็เลยว่า มันมีผู้เฒ่านำปู่ก็เลยว่านี่แหละมันกี่มาเก่าตัว930บ่ซั่น
ค่ะปู่
930กับนั่นก็หันหัวก็เป็น630เนาะ
ค่ะ
เป็นตัวเลขหันหัวจะเป็นตัวเดียวนี่ละนี่ก็เลย
ค่ะ
ไปได้เวลาไปละ
ได้เวลาพอดีครับปู่คะ
เอาให้ FC เพิ่นกดไลค์กดแชร์ทั้งสองนำเด้อกดติดตามให้นำนี่ก็ได้
ปู่คะ
กดติดตามเสียงนำ
มีตัวใดแน่ก่อนครับปู่อันจักทวนอีกจักหวาดแน่ครับปู่
มี930แล้วก็630
ค่ะ
แล้วก็446ตัวเพราะว่าปูว่ามัน47ปูได้ให้ยับเลขตัวนั้นลงแต้มหนึ่ง
โอ้ค่ะได้ครับปู่คะ ค่ะ ตรงกันครับปู่ ค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวนี่ก็เลยก็บ่หลายตัวดอกเพราะว่าปู่ก็ตีจังซี่ล่ะอันนั้นเพราะอันนั้นก็ให้ FC มันตีเบิ่งนำตีซอยกันนำเพราะว่าปู่ก็ฝันจังซี่ล่ะอันนี้ว่าเป็นโตแต่ว่ากันเฮาตีถือกับแม่นเด้
จ้า ค่ะ
เพราะว่าปู่ก็ฝันชัดเจนอยู่ฝันเป็นตัวเลขฝันแบบตีง่ายๆอยู่
ค่ะปู่
แต่ว่าปู่เคยฝันงวดนั้นนี่ปู่ไปผู้เดียวก็มันสิออก530งวดนั้น
ค่ะ
อันนี้นะไปสามคนนะปู่ก็เลยว่ามีผู้เฒ่าไปนำปู่ก็เลยว่าที่เป็น930นี่ละ
ค่ะปู่
สิเม็ดเดียวนี่ละปัจจุบันปู่ก็เลยว่ามันหกนี่มันมาดีเพราะว่าเลขเก้ากับเลขหกมันตัวเดียวกันแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อันนี้หันหัวนะ
ค่ะปู่
ให้ที่เพิ่นพิจารณาเบิ่งนำเมื่อเอาให้มีโชคมีหมาน ทั้ง FC เอ็มเอ็นตุกโทนเนี่ยเพิ่นกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องให้นำนี่ก็เดี๋ยวกดติดตามไว้
ค่ะ
อันผู้ ฝันได้ผู้ก็ได้บอกจังซี่ล่ะ
ค่ะ
อันเลขเขาเลขหยังก็ที่ผู้ฝันเพิ่มอีกก็ ฝันเห็นป่าเขาว่าหยังลืมฝันเห็นแบบ เป็นพายุเป็นแมงเนี่ยแต่ผู้ฝันดีผู้ก็สิ ได้บอกอีกนะ
ค่ะ
ให้ที่เพิ่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นี่ก็ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้
ค่ะ
กดติดตามไว้
ค่ะ
ยามผู้ฝันก็สิได้ลงได้เห็นจังซี่ล่ะอันผู้ใดติดตามมันก็สิได้คือจังผู้เพิ่นเคยทำบุญมาหาแหละเนาะ
ค่ะ ค่ะปู่
มาให้ละ เอาให้มีโชคมีหมันจัง FC เอมินสุผู้สุคนเด้อ
ค่ะปู่กราบนมัสการค่ะ
เอาให้เฮงปังๆเอาเจริญพร
ค่ะกราบนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะขอบคุณค่ะ สรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะแนวทางของปู่มุนีนะคะมี46 46เนี่ย ต่อเนื่องจากคลิปก่อนที่แอดลงไปเนาะพี่น้องเนาะที่ปู่เราได้747นะคะ มามื้อนี้ปู่เราก็เลยมาลดแต้มลงแต้มหนึ่งเป็น46นะคะแล้วก็ความฝันของปู่นะคะปู่เราฝันเมื่อคืนนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ ปู่เราฝันว่าเรา ขี่รถสำล้อนะคะ ในรถสำล้อนี้มีคน3คน มีคน3คนไปนำกันนะคะแต่ว่าฝั่งทางขวานี่รู้สึกว่าสิเป็นผู้เฒ่าว่าซั่นพี่น้องคะปู่เราก็เลยตีใส่930แล้วก็630 6กับ9ปู่เรา จับปีนลงเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเป็น639อีก630อีกคู่นึงนะคะพี่น้องคะแอดวอลพิษก็เลยเป็น930กับ630นะคะ ปู่เราเคยฝันแบบนี้ฝันว่านั่งรถสำล้อนี่แหละวันนั้นก็ออก530หรือว่าจังใดนี่แหละที่ปู่เราเว้าสู่ฟังล่ะพี่น้องคะเพราะว่าปู่เราเคยฝันอยู่เนาะพี่น้องเนาะเอาจังใดก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแนวทางนะคะในช่วงแรกนี้นะคะที่ปู่วัดป่าอุดรนำมาเว้าสู่ฟังนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรในช่วงแรกนี้นะคะพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับแนวทางของปู่ค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะและก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะเอาไว้พอกันไหมก็ไปในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ